ตอนนี้เราเริ่มแยกเพศไรน้ำนางฟ้าได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่า นี่คือไรน้ำนางฟ้าเพศเมียนะครับ ที่เห็นถุงไข่อยู่ตรง โคนหางนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดี นี่ครับ นี่คือตัวเมียนะครับ แล้วก็ถ้าจะสังเกตตัวผู้เนาะ นี่ตัวผู้ ครับ หัวเขาจะโตๆหน่อย มองไม่เห็นละ เนี่ยครับโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่คือตัวผู้นะครับ จะไม่มีไข่ที่โคนหางนะครับ เห็นไหมตัวโตๆนี่ นี่แหละครับ ตอนนี้เราแยกเพศได้แล้วเนาะ ส่วนไรน้ำนางฟ้า ไรน้ำนางฟ้าไทยเนาะ ตัวที่เห็นเล็กกว่านั่นยังแยกไม่ได้ เพราะว่า ตัวเมียเขายังไม่มีไข่นะครับ ยังไม่มีถุงไข่ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้อ่ะดู เนี่ยครับ จะเริ่มมีไข่แล้ว เห็นถุงไข่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วนะครับสำหรับเด็กๆของเรานะครับ ก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าทุกตัวมีไข่สำหรับตัวเมียนะ จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะซีรีส์นี้เราจะยาวไปจนถึงวิธีการเก็บไข่เลยนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ